นะหนึ่ง สองซับเอาเร็ว
ขาเลย เขาไม่ได้วิ่งก่อน
ใครได้ยี่สิบบาทไปพูดได้ยี่สิบบาท พูดยี่สิบบาท
ไม่เป็นไรห้าสิบที่หนูอ่านนั้นไม่เป็นไร
เลือกกระโดดถึงมาเขาดูนะ โดดถึงไหมมี่
ไหนอ่ะมันไม่มีแรงกระโดด
โดดไม่ถึงเลยเหรอ
มันแต่ไม่มีแรงกระโดด้
โอ ย เอาไหมเนี่ย
หมดตอนวันนี้ก็พอได้ แต่มันสูงไป อาจจะให้สูง
ไม่เอาลูก อันตราย